สบายดีทุกคนนะเมื่อน,นี้เนาะก็มาพบมาขอครับคู่แม่น้องอินเตอร์นะเมื่อนี้ยแม่นอ้องอินเตอร์สีมาเห็ดสุปเนาะใหม่สมเนาะพี่น้องเครื่อง,ม,ม,องอมันกะมีอันนี้ก็คืองาด้วยเพื่อนงนอันนี้ก็คือพริก,รกตะไคร้หัวชิ้ไข่ด้วยว่าผ้าห่มบัวด้วยวตน้นหอ,อมเนาะนนะอันนี้ก็บบปลาหอมปลอมด้วยลักสีเนาะอันนี้ก็พริกป่นเนาะอันนี้ก็คือปลาทูใส่ตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ขึ้นทำไม zoom พวกเอาเท้าเห็ดไว้แล้วพี่น้องเฮาเห็ดเองด้วพี่น้องอันนี้ด้วยเฮาขันไว้แล้วแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้กินแลน้วเนาะเครื่องเฮาก็มีซ้ำนี่นะพี่น้องก็มีกระแดกมีสุรดเนาะแล้วก็มีน้ำปลาเนาะเดี๋ยวเอาขึ้นมาน้ำปลาก่อนเอนื้อเนาะก็ขางหนามแล้วก็ใส่โูสิ่งที่ใไป ว่าเขาอยา,บากบุพเพากระิใจผพริ้ลงไปกจะชิใพริดทั้งผิดปนทั้งริกอันนี้แน่นอกอ่างอล้แล้วก็เ้ากระิตมบะทู่กระชิมปะทู่กันจะผักนี่นากจากห้องกอยสิใจน้ำมันลงไปนะ ใส่น้ำกระแดน็นว่าพี่น้อใส่ซองนี่แหละ,ะแต่งนัวเนาะเกือบพงสุตดเนาะใปหมักกับใส่บปหมักกับ,กกกบกใส่กัะไรอยู่เดี๋ยวอาหารเราเหล่าน้ฮาบอกเลยว่ามันขาดกว่าไรน,นะอันนี้ก็ชื่อเตือนว่าใช่น้อ cái nó mày xôm thì hao khản mực nó này, nó phải nó đại xong này là phải nó một lai đó nó nó mày nhọt lên nó nó mày này đấy à, nó hao cái xì nó xôm nhưng cái đây nó phải nó đấy, cái à, tổ nó và ăn xôm đấy phải nó hao cái xì hay mà con phải nó ุกแเอามาต่ำสุกกนะัานแกะนก็ซิมาขัวงาพี่เนองขัวงว่าซิสุกย่างน่าสุกน้ำหมกสุกน้ำใหม่นพี่นนองสุกน้ำใหม่ก็ต้องใส่งามันจังซื้อเสียวม่อินเตอร์ข้อตู้ขัวก็นานนมาเบิมันสุกกันเลยนพี่นวดหัวกวนนพี่น้องานาสุกัะนะนี่ยเสียไปต่ำเนาะ เอาแก้แล้วเนาะพี่น้องเนาะตักออกมาจากหม้อต้มเมื่อกี้เนาะเอาไปตําถึงกันคเนาะก็สิใส่พริกป่นลงไปเนาะผู้ใดมักเผ็ดนเผ็ดต้ก็ได้แต่บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่แต่เฮาก็บ่มักเผ็ดนะครับกินได้บ่ได้แล้วก็สิใส่ปาเนาะพี่น้อง

แล้วเฮาก็ใส่หญ้าพี่น้องหญ้าเมื่อกี้นี่ใส่เข้าไปได้หญ้านี่เวฟซิดให้มันหอมเนาะทุกคนเข้าไปได้พี่น้องเาก็ใส่หอมเนาะักีต้นหอมเนาะรว่าูดมีักีไว้งไว้เรื่อยก็ใส่ได้พี่น้องหอมงก็ใส่ได้เดี๋ยวเต็มมกเนาะแล้วก็ใส่สรดนอยนึงเนาะพี่น้อง ถ้าว่านอม้มยของผู้ได้เบ่สมก็สามารถใส่บางหน้าลงไปได้เ้ยพี่น้องแต่นาไม้ห้านี้มันสมฮาวเวอร์ไซด์เนาะเพราะว่าเขาเห็ดเองนาไม้ห้านี้แสบีบไม่เ้าพี่น้องหน้าตากระประมาณนี้เนาะถ้าสกิีตุบเขาเนีย้ยเขาแห้งแสียบนะพี่น้องแต่ว่าเขาไม่เขาเนี้ยเขาแบมื่อวันสี่สูบนาไม้สมกินกันกบเขาเจา่าเลยใส่แกงมากกว่านี้ น้ำมนเห็ดเขาเห็ดเองด้วยพี่น้องเรื่องเห็ดสีหนึบอกพี่น้องวิธีเห็ดพายกไก่กับเขาเปุบปุ๊บเนาะซุปน้ำมหนโสมใส่เม็ดงาเนาะไปเลยนะลูกไม่เจ้า เสร็จแล้วพี่น้องอยากลองเห็ดกินกับไปลองเห็ดเบิ้งเด้อพี่น้องซุปนมัสม้มหรือว่าซุปนอม้เปียวถคาอยากได้สูตรกับเขามาเบิ้งในอนาสองยูทูบเป็นน้องอินเตอร์นาะพี่น้องนาะไปเล้วพี่น้อง,อง,องสบายดี นกินข้าวแล้วลก็เล่นขนมสุกอาหานละไมุ่มแล้วขนมดาเร่วมากินละแมวอินอเดอร์เลยวน,วานอาหารอีสานแถแล้วนอาหารหลาวแทแล้วคได้บอกเคยกินกหลอเราไปเห็ดกินแล้วนเสีย Hãy subscribe cho kênh Ghiền พี่เฮ็ดเม่นหองอินเตอร์ว่างไว้ไม่ส่องเลยนะเป็นหน่งองทั้งไม่ทุบเล่นะทั้าไม่เบิกเง,งินเรื่อยเป็นหองกินแต่ไรใช่ไหมแ<ม>สบใส่เม็ดงาดำด้วยเป็นหน่องเราต้องใส่ข้าวกลัวใส่เม็ดงามาันจะหอมกับจริงมันต้องกินกับอันนั้น กอเนี่ยเอองแน้เดียวมีตัวเนี้ยคัที่เาขากันหรอทำไมสมัมานี้เดินไปเห็นเอง แสดว่าจะพิดาร่าเระองนี้หรอเลงดเพีรด้ไหมล่ะ เอยทิ่ต่ออยากจะไปสื่อแวเนี้มันทีต่อไปให้มาคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองแมน้องอินเดยนเลือกหนไองเป็นกลังใจนนเลือกหนัองเดยออกโมกขอกแดนไลน์ไปเลยออไปติตามน้อไปละสบายดีหน่งบ๊ายาย